ทำไมวะ
สวัสดีครับวันนี้เฮาสิมาเนาะครับเนาะ
จับแม่
จับเนี่ยจับเนี่ย
จับเลยแม่จับเลยแม่
จับแม่น่ะพยายามจับแล้วคนจับหัวไปแล้ว
อันต้มต้มกบอยู่ครับกบเมื่อคืนนี่
กูไอ้ใส่ถุงมือจับใส่ถุง
มันเป็นใกล้มากครับกบเมื่อคืนครับ
อ่าสิบบาทละฮะ
ขนาด
เอามาขายมาขาย
ขายสิบบาท
โอ้ยบ่ได้ตัวนี้หัน
ต้มกบไปเลยคนนี้
เจ็ดบาท
แซ่บ
ใส่กระสอบใส่กระสอบ
ๆปะย่อดูย่อบังครับเป็นผู้ชมบังครับดูเอาพี่น้องป้าดู
ต่อกระสอบมาต่อ
ตอนนี้ก็สิบบาทเนาะ
นี่กบเลยปะ ขนาดนั้นเอาไปที่ให้ต้มกบตามนี้เนาะ
อยู่ใส่อยู่ลำพูนเหรอที่ว่า
อืมครับเครื่องเรียบร้อยต้มกบมัน
ลำพันกับแก่อยู่เฮือนตัวนั้นนี่แหละ เขียวบ้านแล้วพอดีเลยว่ะ
เอาเดี๋ยว ตรงไหนเขาจะมาต้มนะครับเราไปเป็นคั่วก่อน
ฮะ
คนย่าน
เจ้าเห็น ว่าถือเอาซักกูได้เลย รุ่นนี้
เขายังนั่นได้หันเขาเขากินวีซีตลอดเลย
เคยเป็นอะไร เคยเป็นอะไร
แม่นั่งนั่งลุกขึ้นมันสิวูบ
อืมอย่าไปเทเนี่ยก้มมา
เอ้ยมานี่
มันแห้งมันสิวูบเลย
มันเกี่ยว
มือจะเสียว
แล้วก็กินวีซีแหละเขาพูดเนี่ย
นี่ตัวเล็กเลยมันข้างดำเนาะ
ตอนแรกเมาหลอกยาตอนนอนต้องกินวีซีกับยาตับเนี่ย คนมันกินเลยก็รีบเลยนะ
อัพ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 
เดี๋ยวมันเมาลืม
โอ้ยเมากินได้หรอกลืม
ขนาด
เจ๊เจ๊
ขนาด
พอแล้วพอแล้ว
เจ๊โบเจ๊
ขนาด
มาเลย
ฮะ
นี่นะ
เนี่ย
พออีกตัวหนึ่งหันแจ๊บ
ตั้งท้ายได้เลยเนาะ
พูดป้ายแล้วพูด
ตั้งไทย
ข้าโคกก็สิมาถ่ายแนวใดบาดเนี่ยโอ
โอ้ ยขากูก็ยังไม่ถ่ายออกนะข่อยได้เลย้นี่เนาะ
อยู่ป้ายหัน
เจ้าหน้าเขากับคนลงอีกอัน
ป้ายใหญ่
หัวมือฮะ
ป้าย
ทางรุ่น
ใหญ่อยู่ไปต้องจับ
สัตว์เลยเดี๋ยว
จะ
ตัวเล่าไป
เขาปิดซ่องเจ้าได
เลยย่านแต่กับแก้
สามโมง
ข่อยวะ ปลากิน
ติดตู ตามมันก็ไปก่อนนะ ไอ้ปลาบานกินเลยป้อนกินปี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 เกินละ
ขนาด นี่ตัวเถือกเลย ข้างดำพวกคือ ตัวว่าเลยเราจังหวัดขนาดเจ้าของเราเองเรายังว่าอยู่อย่าง
ลูกคนเดียว
มันห้องมัน
ไปกีกูขายมาเดือนปลาย
มันห้องตอนกลางคืนแล้วว่ะ
ครับไปย่านเป็นต่ำหันต่ำนี่วะ
ถ่ายรอหันไอ้ดิ
ไปเย็น ท่านเป็นอย่างมาก
ได้มาแล้วมื้อนี้
ถ่ายเห็นยังบัด
ท่านเป็นอย่างมากเราโทรหาคนที่นี่ก่อน
ยอมยอมเบาเลยอันใบกีอันป้ายเหลืองอันเอาแต่ป้ายขาวยาสีสองป้ายขาวอย่างเดียว
เจ้าเขาที่มาจับค่อยนี่
ปลาไปอัวนี่เด้อ
พอแล้วพอแล้ว
บางทีกันงานสามเดือนจักสิได้บ่ได้ดีเลยมึงหัน
จ้ะค่อย
ติดโควิดอีก
ขี้ขี้ค่อยแหละไปตรวจไปไล่ไล่นิ้วมืออยู่ผม
อ๋อนี่คือกันที่สองเขาบ่เปลี่ยนได้
เอาไปแล้ว
ใบเฮ็ดมา
โอ้
ไป งูด่างไง มีหนังยางวะ
ที่เขาไปข้างเมียเขาเรียกจะให้ประกันขาด
ส่องบนแม่
ได้เยอะ
โอ้ยเสือตัวมือเด้เพิ่นเพิ่นว่าเอ้ยเมียก็ได้เมียก็ได้บัดนี้เพิ่นขับ
บรรยากาศครับบรรยากาศริมฝั่งโขง
ตัดหน้าเพิ่นรู้แล้วเปลี่ยนแล้ว การจะลืมไว้แล้วว่าซั่น มันได้มักตัดหน้าหลายเพิ่นก็
คนละสองหมื่นเท่าไหร่
เฮ้ยบ้านนอกเป็นซี่แล้ววะ
เต้ยบริษัทไหน
โอ้เป็นวิริยะ
หมอสองหมื่น
บ่
คนไล่ลงนะแม่เนาะเขาได้มาเผากบเลยเนาะครับผมจะเอาเอาแก้ข้าวออกเอาข้าวมันออกครับเผามันหอมหอม มันจะแซ่บ ต้มต้มเขาจะต้ม
ต้นสมุนไพรบอน
ต้มต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับโอ้ครับ
ลืมโค้งอ่ะ
ที่ริมโขงมองเก่า
ใช้ใช้น้ำโขง
โอ้ดูดูน้ำโขงครับ
น้ำสงคราม
น้ำโขงมองเก่า
เขียวเลยเนี่ย
โอ้บักหลายนะครับผลงานผลงานเมื่อคืนนี้
ครับ
เดี๋ยวพูดแต่นะครับน้ำสงคราม
เชื่อ
ดิ๊กดิ๊กดิ๊กคือกูเห็นไปส่งผู้เตะเลยเนี่ย
นั่นถามกันลงยูทูบแล้ว
ครับโอ้ยกบครับต้มเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยจะได้กำลังลง
ปกติ
ครับครับผม
อื่นก็มีครับอื่นก็มี
อื่นก็มีครับผม
ลอกการปกติ
อื่นก็มีครับ อื่นไข่
ยังมองอยู่ในห้องเต็มเลยครับ
นะครับมีท้องเต็มเออตุกแต่เสียบ กบนะครับ
กบไม่ใช่กบถึกมันห้องออกกบถึก
เจ็บเย็นจะไล่เฮียจะมอเลยแหละ
นะครับโอ้ย แซ่บไปกันนะครับพี่น้องคนนี้ครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง
รอสักครู่
แซ่บน้องเอา
ตอนนี้
มึงกุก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 ครับ
กินอย่างกับเสียกินกับสงเศร้าว่าไปเลยเนี่ย
นะครับ
เราว่า
เทตัวเทศจาน เอาเสือเบิกตอนเขาออกมาตัวเป็นตัวตัวมันสุกแล้วเนาะอยู่จะไหนเขาเอาปิดฝาก่อน เอาเนาะ
หอมขนาด
กำลังปรุงครับนี่ โอ้โหใส่
ทางหนองปลาเท่าบ่อยากแล้วป่ะ
ปกติ
แซ่บแซ่บแซ่บเบิ่งได้นะบ้าง ผมบอกเลย สั่วสั่วเออมาสั่ว
กบมันจะปกติ
สั่วกบสั่วกบ พริกเข้าไป
ทำไมพี่น้อง
ใส่ข้าวไหม้เข้าไป เบิ่ง
ก็คุลูคุลูให้มันเข้ากันนะ
กินหอมอำ พี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่ธรรมดาโว้ใส่ใส่เจ็ดเป็ดโพ ใส่เลยคือเบาเชฟแบง
มาจากภูกระเตเลยครับวันนี้
กบมีสร้างตรงสร้างตรงมาเลย อ่าเมื่อแกะใส่เพชรตรงว่ะ
มาเด้อพี่น้องกบมาจากภูกระแตครับ
สีหน้าดูพี่ถ่ายดู ใส่เลย สีหน้ามันยังดัง
นี่คือต้มมาม่านะครับพี่เด้ อ๋อบักเพชรใส่
ใส่เลย
ลอยน้ำสูตรลอยน้ำ เอา
อ่า
ยำเลย
ตัวใหญ่
ยำ ปลาแอมไปไหนปลาแอมอ่ะ
ดูอีกแล้ว เออพี่เผือกเมื่อเอาที่เขาเราเนี่ย
ต้มกบซื่อๆว่ะ อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้กระส่งเอื้อมพี่น้อง
อ่าท่านเชฟท่านก็เอ็ดต้มมาม่าครับผม โอ้ย ต้มมาม่าใส่อัน
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยครับ
ครับแม่งอย่างนี้
ภัตตาคารเคยกินบ่ครับ
ต้มมาม่าใส่หยวกกล้วยครับเอ็ดเบิ่งเบิ่งผิด
แม่งจากกระจันบ่ ไม่กินนู่น
งั้นนี่ไปต่ำสุ่มเลยนี่
อ๋อลากระลากระเทียเด้อตัวนี้พูดอ่ะ
เมนูต่อไป
นี่ต่อไปสองเมนูครับต่อไปครับ
มาเด้อมาเด้อ
ตำกาบกล้วยครับ
ตำกาบกล้วย
อ่าผมไม่ทำของแกพี่น้องมาเด้อพี่น้อง พี่น้องตุ่น
เบิ่งเอาเบิ่งพี่น้อง
เออโจร
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
เสียเลยมันยังอยู่หันอยู่มันเสียไปใส่ มันจะเสียไปใส่มันยังอยู่น้ำหมดอยู่
เดี๋ยวจะสวยมาแทนไปสวยมา เนี่ย
สบายมันเด้อสบายมันเด้อ
ความใส่ส่วนมัน กินร่วมกัน
อืม
เอาเบียร์มั่วเข้ามาเลย
บ่เลย พี่หักพี่ไหน
มาบอกเขาเป็นมูจินะ
น้อง
บอกเพื่อนก่อนเหรอ
เดี๋ยวตัวน้อยพาด้วย พา
แน่นอน